สวัสดีครับวันนี้พาไปเที่ยวงานเทศกาลงานปลารุ่มแม่น้ำสงครามนะครับอำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมนะครับงานนี้นะครับเขาจะจัดขึ้นทุกปีนะครับในระหว่างเดือนธันวาคมไปปลายปีนะครับต่อด้วยช่วงปีใหม่นะครับงานนี้มีอ่าเกี่ยวกับการออกซุ้มนะครับวิถีชีวิตของชาวอำเภอศรีสงครามนะครับการประกวดขบวนแห่สวยงามการประกวดเทพีปลาแล้วก็มีอ่า ประเพณีครบงานนะครับมหรสพครบงานพวก อ่าหมอรำนักร้องอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขามีทั้งหมดประมาณห้าวันนะครับผมใครที่สะดวกอ่าหรือว่าอยู่แถวๆนี้หรือว่าเป็นอำเภอที่ใกล้เคียงในจังหวัดนครพนมก็มาเที่ยวกันได้นะครับผมภายในงานยังมีการออกร้านต่างๆนะครับของหน่วยงานต่างๆสินค้าโอท็อปของดีศรีสงครามนะครับ มีร้านค้าอาหารหลากหลายให้เราเลือกชิมเลือกชมได้นะครับมีของใช้อ่าเสื้อผ้านะครับท่ามกลางบรรยากาศดีๆนะครับผมเพราะว่าฤดูหนาวแต่คนก็จะเยอะหน่อยนะ